สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาเล่าเรื่องประวัติของทองดีกันทองดีเป็นแมวที่ไม่ดุเท่าไหร่ชอบเล่นกับเราชอบอ้อนเรา
โอ๊ ยตายเสียหลักแล้วโอ้โห
และ แล้วประวัติ ความเป็นมาเป็นไปก็คือ เขาก็จะเห็นเราเห็นเขาแต่ไม่ว่าเท่าไหร่ และและแล้วสุดท้ายก็ได้เลี้ยงน้องเพราะว่าน้องอ้อนชื่อว่าทองดี
ไปเสียหลักจะได้
ตัวนี้ชอบมากเลย ต่อไปคือน้องถุงทอง ถุงทองเป็นนิสัยที่ก้าวร้าวมากเลยเคยทำมือเป็นแผลแล้ว แล้วเราก็ แม้แต่ ทองดี แม้แต่ของเล่นทองดียังทำพังเลย แล้วก็ ถุงทองเนี่ยเจอที่ ที่หลังเซ็นเตอร์ แล้วก็พอร้องแง้วแง้วจะมาหา หนู เขาก็ เขาก็ สุดท้ายก็ได้เลี้ยง เขาก็ค่อยๆเดินมาหา แล้วสุดท้ายก็ได้เลี้ยงไว้ไว้ในกรง ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันกับทองดีอยู่ เจ้าถุงทองก็ชอบแหย่พี่ ตอนนี้ก็ยังแหย่เลย ตั้งแต่เพิ่งจะทำหมันมาเสร็จ ก็ตัวเนี้ยโหดมากเลย น้องถุงทองอย่าไปเล่นเยอะๆ เพราะว่าเคยกัดเป็นแผลแล้ว ระวังให้ดีนะ